ไปเอา พอแล้ว ย้อนไปมองไหม อ้าวลองเร่งดูสิ เอาไหม โอเค ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องนะครับมาอีกแล้วครับมาอีก เหมือนเก่าเหมือนเดิมเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องนะครับในรถ Toyota Tiger D4D นะครับคันนี้เป็นรถ four wheel ครับเป็นรถ four wheel 4ประตูนะครับเดินทางมาแต่ไกลครับเดินทางมาแต่พูน ทางหยังกันล่ะครับว่า ทางพุ่นยโสธรคำเขื่อนแก้วพุ่นละครับทางพุ่นละครับนะครับ รถคันนี้มีอาการวิ่งบ่ค่อยไปครับวิ่งบ่ค่อยไปครับมีอาการ รู้สึกว่าสิกินน้ำมันท่านเจ้าของรถว่าแล่นบ่ค่อยไปปานใดแล่นบ่ค่อยติดตีนปานใดก็มีอาการควันดำนะครับมีอาการควันดำนะครับท่านเจ้าของรถบอกไปซื้อรถมือสองมานะครับไปซื้อรถมือสองมา ก็เลยบ่จักประวัติก็เลยมาทำการตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คในการทำงานส่วนต่างๆนะครับ ในเบื้องต้นเขาก็ทำการตรวจเช็คด้วยโปรแกรมก็แล้วครับนะครับเขาก็อ่านจากโปรแกรมเลยนะครับว่าตัวใดเสียตัวใดบ่เสียนะครับเขาทำตามการขั้นตอนพร้อมทั้งท่านเจ้าของรถเลยว่าได้ยินข่าว ซาข่าวลือว่าเขาว่าหัวฉีด947นี่โอ้ยแลนดีเป็นตะนายแต่ว่าบางหม่องก็ว่าใส่แล้วควันดำขโมงชงเจงนะครับ ท่านเจ้าของรถก็เลยอยากลองนะครับอยากลองนะครับอยากลองของสำนักเฮานะครับเฮาก็เลย จัดการเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้ของเฮาบ่มีควันบ่มีดำนะครับควันบ่มีดำนะครับท่านผู้ชมครับนะครับอัตราการเร่ง แต่คันเร่งหน่อยเดียวขึ้นเลยครับท่านพี่น้องนะครับแต่คันเร่งหน่อยเดียวขึ้นเลยพอเฮาพร้อมกับเฮาทำการ ปรับค่าระยะการยกของหัวฉีดใหม่นะครับให้เพื่อให้เข้ากับระบบหัวฉีด947นะครับของเฮาบ่มีควันดำนะครับ อัตราการฉีดดีเยี่ยมนะครับบ่มีควันดำนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในทางนั้นในทางนี้นะครับเขาก็ทำการปรับนะครับปรับระยะการยกของหัวฉีดในส่วนต่างๆอาการรถบ่มีเคกนะครับอาการแลนอาการเดินเบาอาการเร่งรอบ 3,000 รอบ 4,000 รอบบ่มีเคกนะครับท่านผู้ชมไม่มีเคกนะครับไม่มีเคกบอกได้เลยว่าไม่มีเคกนะครับ ท่านเจ้าของรถก็พอใจเป็นอย่างสูงนะครับพอใจเป็นอย่างสูง ท่านเจ้าของรถบอกว่าบางคนเขาจะว่าไปเปลี่ยนมาแล้วบางครั้งก็เคกบางครั้งก็กินน้ำมันควันดำใน947เจ้าของรถก็เลยโทรมาปรึกษาเฮานะครับหลายเทื่อหลายครั้งหลายหนประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นท่านเจ้าของรถก็เลยตัดสินใจมาหาเฮาด้วยคำเบ้าที่มั่นคงว่าเถาะนะครับด้วยคำเบ้าที่จริงมั่นคงและก็เกิดจากความจริงใจนะครับ ตอนนี้เขาเซ็ตซับเรียบร้อยแล้วนะครับแต่คันเร่งหน่อยเดียวขึ้นปูดปาดเลยนะครับเบิดปัญหามองค่าใจนะครับในรถ Toyota tiger D4D 4 ประตู 4 วินนะครับใส่ล้อใหญ่อีกต่างหากนะครับท่านใดมีปัญหาปรึกษาเขาได้นะครับในรถToyota tiger D4D บ่ว่าแต่สีรถวีโก้บ่ว่าแต่สีรถหยังก็แล้วแต่นะครับปรึกษาเขาได้โทรมาหาเขาเลยนะครับปรึกษาเขาบ่คิดเงินนะครับไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับปรึกษาเราได้เลยนะครับที่สำนักอู่ ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ด 084-403-6814 นะครับตอนนี้เขาก็ทำการตั้งโปรแกรมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับโอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ก็รถหลายแล้วครับนะครับท่านอยู่ถนนเส้นนี้ก็รถหลายครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมนะครับเด้อนะครับโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับ ที่ตัวกับผมเองนะครับท่านป.ก็เจริญนะครับที่สำนักอู่ ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดมีที่นี่ที่เดียวนะครับโอเคนะครับเด้อสวัสดีทุกท่านครับผม